สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะในช่องเขยอีสานใต้มาพบกันในงวดใหม่ค่ะสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดเก่าผ่านไปงวดใหม่เข้ามาค่ะคลิปที่คำแก้วจะให้ชมต่อจากนี้ก็คือคลิปเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะงวดที่ผ่านมาเลขแตกสามโตค่ะปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วแล้วค่ะนี่เนาะค่ะเลขแตกสามโต ก็คือแปดสี่เจ็ดเลขมันออกสี่เจ็ดแปดเนาะค่ะถ้าซื้อตามนี้เลยก็จะได้โต๊ด ถ้ากลับซื้อหรือตัดเล่นก็จะได้สองตัวด้วยเนาะค่ะที่คำแก้วตัดให้มันมีเลขอยู่ทั้งหมดสี่ตัวก็คือมีเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเนาะค่ะมันก็ออกจริงๆอันนี้ก็แตกสามตัวมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วก็คือ งวดก่อนนู้นนะคะ วันเลขออก เจ็ดแปดสองค่ะแตกสามตัวมาก่อนแล้วคือแตกข้ามงวดแล้วมาตรงงวดอีกก็คือสามตัวตรงๆเหมือนกันก็คือ สี่เจ็ดแปดเนาะค่ะ ก็ถือว่าปฏิทินจีนเงินล้านบาทของเกียวนี่เลขแตกสามตัวมาสองงวดติดแล้วเนาะสองงวดติดติดก่อนหน้านั้นก็แตกสองตัวมาตลอดเนาะมาเรื่อยๆแล้วก็มีหลุดไปบ้างเป็นบางงวดเนาะเดี๋ยวงวดใหม่ก็จะให้ท่านผู้ชมดูทั้งแบบ ตรงงวดก็คือสิบหกกันยาแล้วก็ข้ามงวด หนึ่งตุลาคมหกหกเพราะว่าเลขมันเคยออกข้ามงวดเหมือนกันค่ะก็ให้พิจารณาดูเนาะ แต่ว่า รอบนี้ก็อย่าลืมค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมเช่นเคย เขียนคอมเมนต์มาในตัวเลขที่ท่านผู้ชมมองเห็น ว่ามันเป็นคือกันกับคำเกี่ยวบอค่ะเลขที่เห็นกับเลขที่จับให้อาจจะไม่ตรงกันนะคะท่านผู้ชมอาจจะไปจับดูเองก็ได้เลขมันจะมีอยู่ประมาณสี่ตัวถึงห้าตัว บางคนก็มองเห็นสี่บางคนก็มองเห็นหาเนาะก็ อาจจะเอาไปจับสามตัวหรือสองตัวเองส่วนเลขที่คำแก้วจับให้นั้นก็จะเป็นเลขที่คำแก้ว มักก็แล้วกันค่ะเนาะเห็นเหมือนกันแล้วก็จับเอาตามที่คำแก้วชอบก็แล้วกันเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันค่ะปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ ค่ะมาเบิ่งปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะ อันนี้แบบตรงงวดค่ะงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เลขออกวันเสาร์ค่ะวันเสาร์ขึ้นสองค่ำเดือนสิบ เลขออกวันเสาร์เลขที่มองเห็นก็ไม่ได้ถือว่าซับซ้อนแล้วก็หรือว่า เบิ่งยากปานใดเนาะค่ะที่เห็นชัดๆเลยก็คือมีเลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ข้างบนตรงกลางตัวที่สองคือเลขสาม ส่วนตัวที่สามน่ะอาจจะมีสองตัวไขว้กันอยู่ค่ะก็คือมองเห็นว่าเป็นเลขสองก็ได้แล้วก็เลขสี่ก็ได้ค่ะ มองเห็นเป็นทั้งเลขสองแล้วก็เลขสี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายแน่นอนค่ะเป็นเลขหก เลขหก เลขหกก็อย่าลืมเลขเก้าด้วยนะคะเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันก็มักจะตีลังกาเนาะ ค่ะ สรุปแล้วเลขที่มองเห็นทั้งหมดมีห้าตัวก็คือเลขหนึ่งเลขสามเลขสองเลขสี่แล้วก็เลขหก หนึ่งสามสองสี่หกค่ะมีทั้งหมดห้าตัว แต่ห้าตัวมันก็เล่นยากเนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้วจะจับให้ดู จับเป็นสามหางให้เนาะสามตัวเอาสัก สี่หางก็ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปเนาะ คำแก้วจะจับให้นะคะจับให้แบบที่คำแก้วคิดว่าคำแก้ว ชอบก็แล้วกันค่ะคำแก้วจับให้เนาะค่ะก็มี หนึ่งสาม สี่ หนึ่งสามสี่เนาะค่ะหางแรกแล้วก็ สามสี่หก แล้วก็หนึ่งสามสอง หางสุดท้ายน่าจะเป็นสองสี่หกค่ะ ค่ะมีทั้งหมดสี่หาง หนึ่งสามสี่สามสี่หก หนึ่งสามสองแล้วก็สองสี่หกค่ะอันนี้คือปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วแบบตรงงวดค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งข้ามงวดค่ะว่าได้เป็นเลขตัวใดแน่ ค่ะปฏิทินจีนเงินล้านแบบข้ามงวดค่ะ ข้ามไปหนึ่งตุลาคมหกหกค่ะเพราะว่า ปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วเคยออกข้ามงวดเนาะค่ะก็ให้ดูข้ามงวดด้วย แต่คำแก้วสิยังบ่แปลละเอียดปานใดเนาะค่ะสำหรับเลขข้ามงวด หนึ่งตุลาคมหกหกเลขที่เห็นมีทั้งหมดสี่ตัวค่ะ เป็นเลขสี่ตัวไขว้กันอยู่เนาะค่ะก็คือมีเลขสอง เลขห้า เลขสามเลขสี่ มองเห็นชัดอยู่เนาะค่ะมีเลขสองเลขห้าเลขสามเลขสี่มีเลขเป็นสี่ตัวเนาะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาดูเนาะค่ะแล้วก็จับเอาเพราะว่าคำเกี้ยวจะย่างบ่จับให้เนาะค่ะสำหรับข้ามงวด มันมีสี่ตัวถ้าซื้อก็ น่าจะเป็นสองห้าสาม ห้าสามสี่ประมาณนี้เนาะค่ะ มันมองเห็นชัดอยู่ค่ะสองห้าสามสี่ ที่ตัดเอาแต่เลขไทยก็ได้ค่ะห้าสามสี่แล้วก็ข้างหน้าสองห้าสามประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวคำเขียวสิไปสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะว่าได้เป็นเลขตัวใดแน่ค่ะ ค่ะก็ได้เบิ่งกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะก็เบิ่งกันท่านผู้ชมก็ไป เบิ่งซาๆเอาเนาะค่ะหรือว่าก็แคปหน้าจอเก็บไปแปลเอาเนาะเพราะว่าถ้าให้ดูนานมันก็จะคลิปมันก็จะยาวไปเนาะค่ะค่ะอันนี้คือเลขปฏิทินจีนเงินล้านบ้านคำแก้วค่ะที่คำแก้วแปลมาให้เนาะแบบตรงงวดค่ะแบบตรงงวดก็มองได้เป็นมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสองเลขสี่เลขหก จริงๆหกหนึ่งเก้าหนึ่งนี่มันแตกข้ามงวดมาแล้วเนาะมันแตกข้ามงวดมาแล้วก็คือมันออกเก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่ง ค่ะ ค่ะมันมีเลขหนึ่งเลขสามเลขสองเลขสี่เลขหก ค่ะ ก็ มันมีเลขห้าตัวบางคนก็อาจจะมองเห็นสี่ตัวบางคนก็อาจจะมองเห็นห้าตัวเนาะแต่คำแก้วมองเห็นเป็นห้าตัว แล้วคำแก้วก็เอามาจับเป็นเลขสามตัวให้ทั้งหมดสี่หางท่านผู้ชมก็ดูตามนี้เนาะมีหนึ่งสามสี่ สามสี่หก หนึ่งสามสองแล้วก็สองสี่หก อันนี้คือคำแก้วจับมาให้เนาะแต่ว่าอย่าลืมค่ะท่านผู้ชมเลขหกกับเลขเก้านี่อาจจะต้องกันบ้างอาจจะเป็นสามสี่เก้า สองสี่เก้า ค่ะเพราะว่ามัน อาจจะตีลังกาเนาะอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาหลายท่านอาจจะซื้อหกหนึ่ง หกหนึ่งซึ่งตรงกับอายุของท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่เนาะหกหนึ่งแต่ว่ามันออกเก้าหนึ่งเนี่ยค่ะเลขหกกับเลขเก้า มันอาจจะพลิกแพลงได้เนาะค่ะอย่าลืมกันหกกับเก้าด้วยค่ะค่ะสรุปแล้วมีหนึ่ง สาม สี่ สาม สี่ หก หนึ่ง สาม สองแล้วก็สอง สี่ หกที่คำแก้วจับให้เนาะ งวดสิบหกกันยายนหกหกอันนี้คือแบบตรงงวดถ้าท่านผู้ชมชอบตัวอื่นที่ไม่ใช่ที่คำแก้วจับให้ก็จับเอาเองได้ค่ะมันมีเลขสี่ตัวเนาะมีหนึ่งมีสามมีสองมีสี่มีหกก็อาจจะจับเป็นหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สี่ หกอย่างนี้เป็นสี่เนาะค่ะหนึ่ง สาม หกก็จับเอาตามที่ท่านผู้ชมมากเนาะอาจจะชอบเลขไม่เหมือนกันค่ะก็จับเอาแต่ว่ามันมีเลขอยู่ประมาณนี้ ค่ะ ต่อมาแบบข้ามงวดแบบข้ามงวดคำแก้วจะยังไม่จับสามตัวให้เนาะแบบข้ามงวดไปสิบหก หนึ่งกันหนึ่งตุลาเนาะค่ะข้ามไปหนึ่งตุลาหกหก ก็เห็นเป็นเลยมีเลขสองเลขห้าเลขสามเลขสี่ ก็จับเอาง่ายๆค่ะมันมีเลขสี่ตัวมันไม่ได้ไขว้กันมากเนาะก็อาจจะเป็นสอง ห้า สามหรือห้า สาม สี่ จับเอาได้แค่นี้เนาะ ค่ะเนี่ยค่ะมันเป็นเลขแค่สี่ตัวมันจะง่ายกว่าห้าตัวค่ะมันเป็นสี่ตัว แต่มีเลขที่คล้ายกันก็คือมีเลขสองเนี่ยค่ะสองมีเลขสี่ มีเลขสามที่คล้ายกันทั้งตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดเนาะสรุปแล้วเลขที่คล้ายกันก็คือสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ที่คล้ายกันทั้งสองแบบเนาะทั้งสองทั้งตรงงวดและข้ามงวดค่ะก็ประมาณนี้ค่ะแคปหน้าจอเก็บไว้เนาะปฏิทินจีนเงินล้านบานคำแก้วค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะ อาจจะจับผิดจับถูกแล้วค่ะแต่เลขก็มีประมาณนี้อยู่ในนี้แน่นอนเนาะค่ะแตกตรงๆสามตัวมาสองงวดติดแล้วงวดนี้ก็นำไปพิจารณาได้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมปฏิทินหลวงปู่สวงคำแก้วจะลงให้ดูในวันหน้าเนาะปฏิทินหลวงปู่สวงเคยออกเช่นกันค่ะทั้งตรงงวดแล้วก็ข้ามงวด ค่ะเคยออกเช่นเดียวกัน ก็อย่าลืมเพราะว่ามันหลุดมา สองงวดแล้วเนาะงวดนี้อาจจะเข้าตรงๆปังๆก็ได้เพราะว่าบ่เคยหลุดเกินสองงวดค่ะสำหรับปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะก็ฝากพิจารณาไว้ทั้งสองสำนัก แล้วก็เลขวิ่งงวดที่ผ่านมาคำแก้วลืมบอกไปว่าเลขวิ่งของคุณยายก็เข้าคุณยายให้วิ่งข้างบนสามกับสี่มันก็มาสี่เนาะแต่สี่มาหลักร้อยก็คือสี่เจ็ดแปดคุณยายก็ให้ให้เข้าอยู่ ให้วิ่งบนสามกับสี่มาสี่เนาะ ข้างล่างคุณยายให้วิ่งสามกับหกมันไม่มามันมาเก้า หกกับเก้าเนาะค่ะมันมาเก้าหนึ่ง คุณยายให้สามกับหกมาค่ะเดี๋ยวงวดนี้ก็ตามใหม่แล้วงวดนี้ก็จะตามเซียนต๋องให้เนาะงวดที่ผ่านมาน้องขอพักเพราะว่าเลขน้องที่ผ่านมาสองสามงวดติดก็คือหลุดมากกว่าเข้าน้องก็เลยขอพักงวดนี้ก็จะไปตามให้ใหม่เนาะแล้วก็คนที่ฝันแม่นก็จะตามให้เช่นเคยแล้วส่วนตัวคำแก้วเองก็ถ้าฝันก็จะรีบนำมาลงคลิปให้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ